สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวอาทิตย์กับพาพี่น้อง FC ทุกท่านมาเบิ่งงัวหน้าคอกหน้าฟาร์มมื้อเก่าครับพี่น้องนะครับวันหยุดยาวๆแบบนี้นะครับไผหางัวเลี้ยงนะครับผมไปเบิ่งมาหลายคอกยังบ่ถูกใจมื้อนี้มีนะครับอีกหนึ่งคอกมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเพื่อพี่น้องถูกใจมักพอได้แบ่งกันไปเลี้ยง อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีของดีงัวงามราคาประหยัดครับพี่น้อง ถูกใจพี่น้องแน่นอนสำหรับ EP นี้อย่าพลาดโดยเด็ดขาดครับพี่น้องสำหรับผู้หางัวเลี้ยงผู้เบิ่งงัวงามนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮามื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอานะครับมื้อนี้มีจักโตครับผมมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
มื้อนี้มี ห้าหกตัวเลยครับ มีงัวสาว มีงัวท้อง แม่ลูกครับ มีครบเลยครับมื้อนี้
ครับผมเอานะครับก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้นะครับ
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม 2378145 ครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กก็ห้อยไวกิ้งงัวงามเมืองดำครับผม
ครับผม
ฝากติดตามเพจไว้กับซีทีฟาร์มครับผม
ครับผมสำหรับฟาร์มของห้อยไวกิ้งนะครับอยู่อำเภอนามนจังหวัดนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
มีงัว แม่นครับผม แม่นครับ
นะครับผมก็อยู่ติดกับตัวอำเภอเลยนะครับมาง่ายๆติดอยู่กับตัวอำเภอนามนมาเบิ่งแม่แรกก่อนครับพี่น้องใหญ่หนาสูงนะครับผมไผมักหนังหนาซาใหญ่สไตล์ติดกระทบหูเพียงปากนี่แม่นี่บ่ผิดหวังแน่นอนหัวโลนเฟรมใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับผมเบิ่งบาดยางพี่น้องเบิ่งกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างนะครับส่วนสูงเพิ่นร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
163ครับ
163ครับพี่น้องเอาเป็นงัวสาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
หัวลูกที่สองในท้องครับ
เอานะครับลูกตัวที่2ในท้องสูง163วัดเรียบร้อย
แม่นครับ
ประกันท้องนะครับ
แม่นครับผม
ในท้องจะเดือนละครับ
5 เดือนแล้วครับผม
5 เดือนนะครับพี่น้องกับพอพันธุ์เจ้าแดงใบเล่ครับพี่น้องแดงใบเล่นะครับผมกับเป็นพอพันธุ์ของมงคลฟาร์มครับพี่น้องเอกสารใบหลอดครบนะครับ ผสมวันที่27 มกราคม 2568แดงใบเล่ครับพี่น้องนะครับของมงคลฟาร์มด้วยครับพี่น้องใครสนใจ งัวทองนะครับทองใหญ่ๆเฟรมยักษ์ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ตำนี้มองไหนมีบ่ครับผม
ไม่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิครับพี่น้องหนังหนาซาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างเบิ้งคอขาหลังก็ดีนะครับชีดสวยเดี๋ยวให้เบิ้งหนาเพิ่นก้อนครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งหนาตรงนี่ครับยืนยกงามๆเลยครับพี่น้องนะครับยืนยกงามๆเลย
ญาติ
นะครับสวยงามแบบนี้จากคอกห้อยไว้จริงครับพี่น้องนะครับเอาใครที่สนใจ เอาฟังราคานะครับหาพี่น้องเข้ามักน้ำจะได้ไปเลี้ยงงัวทอง เบิด
เปิดไว้49ครับผม
40,000กับอีก 9,000 บาทราคาห้องต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
49,000 บาทประกันท้องกี่เดือนนะครับ
5 เดือนครับผม
5 เดือนนะครับ ตำนี้มมีนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับต่างภาคเข้ากับส่งคือกันเอามักสนใจตัวแรกผ่านไปมักเฟรมใหญ่ๆนะครับท้อง2ครับพี่น้อง
แม่นครับ เดินเดินเดิน แม่นครับ
กับเจ้าแดงใบเล่ของมงคลฟาร์มนะครับตรวจเศร้าเรียบร้อยเอาตัวแรกครับพี่น้องเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องแม่เท่าลูกเทพๆครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับลูกเลยย่างงามเลยนะครับแม่ลูกลูกแรกคือลูกสองครับ
หัวลูกแรกครับผม
เอาลูกตัวแรกครับพี่น้องได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพื่อนนี่
แม่นครับ ได้2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อหนังโครงสร้างเลี่ยมโตดี
ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ลูกสาวเพื่อนเป็นลูกพ่อไดครับ
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต UNC17
แม่นครับ
นะครับเป็นลูกต
หัวแรกครับ
ัวแรกนะครับแม่ฮอด150ป่ะครับ
แม่นครับ 153 54
153 154แม่เป็นเท่าโบสด้วยพี่น้องให้ลูกแดงให้กันหลายท่านว่าเอางัวมันเป็นขาวเป็นเท่านี่มันสิให้ลูกจังไดนะครับนี่ครับไส้แดงใบไส้ช็อกโกแลต
แม่นครับ
UNC 17ทำว่าพี่น้องมันมีทางเลือกเบื้องไว้ตัวนี้เป็น นะครับตัวอย่างก็ได้ครับพี่น้องหรืออยากได้ไปเลี้ยงคู่นี้นะครับเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
เปิดไว้35,000 บาทครับ
35หรือ35,000นี่แหละครับพี่น้องลูกแรกพร้อม
แม่นครับ แม่นครับ
สวยๆนะครับลูกเทพๆเลยช็อกโกแลต
แม่นครับ
UNC 17พี่น้องเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเพิ่นนะครับเนื้อหนังดีนะครับลูกสาวช็อกโกแลต
แม่นครับ
UNC 17เบิ้งครับยืนเทียบกับแม่เพิ่น
ตันดีครับ
สวยๆงามๆแบบนี้จากคอกหอยไว้จริงงามเมืองดำๆครับพี่น้องนะครับผม30,000ก็อีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับพี่น้อง35แล้วแม่ก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
เอาลูกไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องแดงบ่มีหวังแป้วเลยพี่น้องการส่งลูกของเพิ่นเด็ดอีหลีครับพี่น้องนะครับผมงวดเท่าให้ลูกแดงคือกันราคากับบ่แพงครับพี่น้องเพราะว่าไผแดงงวดเท่าไปเลี้ยงกับลูกกันดีว่าส่งลูกมาใส่แดงออกแดงใส่เท่าออกเท่าเลยล่ะพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักอีกเป็นแนวทางหนึ่งในการบีดงัวพัฒนางัวนะครับ
เดี๋ยวไปหาหมูแล้ว
เอาตัวต่อไปนะครับบาทที่นี่ เป็นงัวสาวเนาะ
หัวสาวเลยครับ
เอาเบิ้งเกรดพรีเมียมก่อนเลยครับพี่น้องเอาตัวไหนก่อนครับเอาตัวนี้ก่อนป่ะ
เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปหาเด็กน้อย2ตัวเลยครับพี่น้องเอาตัวนี้เป็นงัวสาวลูกพ่อไหนครับ
ลูกณเดชน์ครับผม
ลูกสาวเจ้าณเดชน์นะครับตอนนี้อายุของเขาจักเดือนแล้วครับผม
15-16 เดือนแล้ว
15 เดือนครับพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อหนังโครงสร้างมาเต็มครับพี่น้องนะครับพึ่งหัดโยงเบิ้งนะครับ โอ้เลี่ยมตัวโครงสร้างดีครับพี่น้องเอาลูกเช้าของเจ้าณเดชน์ SR 008ครับพี่น้องเอาณเดชน์นะครับของกามปูฟาร์มเนี่ยครับพี่น้องหลายท่านกะคุณซื้อดีนะครับเป็นสายสติงเล่10/0พี่น้องณเดชน์นะครับสายสติงเล่10/0เป็นพ่อพันธุ์จากกามปูฟาร์มเบื้องการสู้เขาครับเลี่ยมตัวดีอันนี้อายุเพิ่งได้15 เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องบ้านได้ตีเบอร์แต่ว่าเนื้อหนังโครงสร้างเลี่ยมตัวดีส่วนสูงนี่มี145ฮอดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ 4-5 บวกแล้ว
ดัน 145เลยครับพี่น้องเบิ้ง
แม่นครับ
เม็ด สีนะครับเบิ้งหัวหางดีนะครับเอาหางสวยด้วยครับพี่น้อง
แม่น
หางเงาหางสวย ชีดกระชับนี่ครับเงาหางใหญ่สีเก็บเนียนนะครับตัวนี้ถือว่า แม่บล็อกเกรดเอเกรดพรีเมียมในเกรดลูกผสมเลยพี่น้องไผกำลังหาโทรมาเลย
แม่นครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้42ครับ
42,000ต่อรองได้เนาะ
แม่นครับผม
42พี่น้องอยู่ในเขตภาคอีสานนี่คือจ่ายเงินงัวหอดนาคอนาฟาร์มนะครับบ่ได้คิดค่าขนส่งต่อส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่างภาคก็พูดคุยกันได้ด้วยครับพี่น้องหรือมีแลกเปลี่ยนนะพี่น้อง
แม่นครับ
อ้าวนะครับแลกเปลี่ยนก็รับครับพี่น้องมีงัวผูอย่าเอามาเทิร์นเอางัวแม่งามๆไปเฮ็ดแม่บอกเลี้ยงตัวผูมันอาจจะดื้อจะเมื่อนอยู่คอกเอามาเทิร์นเอางัวแม่สาวไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกครับพี่น้องอีก 3-4 เดือนได้ผสมแน่นอนนะครับผมหรือมาเทิร์นเอาแม่ลูกสวยๆแบบนั้นก็ไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องหรือมีงัวแม่หมันเนาะบ้านเฮาเอิ้นแม่หมันแม่ผสมยากครับพี่น้องนะครับเสียเวลาผสมมาหลายเอามาเทิร์นเอาครับพี่น้องเอามาพูดมาคุยนะครับมาตีราคาเอางัวที่มีลูกมีเต้าเอางัวสาวที่สวยแบบนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้อง ทักทายมาได้ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ
น้อยๆก่อนครับ
เอาเมืองหน่อยก็เนาะนะครับเอาสำหรับผู้งบบ่หลายครับพี่น้องบาดีมาขันรายการจักหน่อยนะครับผู้งบบ่หลายแต่อยากได้ไปปั่นเอาเนาะครับเนาะ
เอาตัวแดงก่อน แม่นครับผม
อาจจะได้ไปปั่นเอาเบิ้งตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวแดงก่อนก็ได้ครับ
เอาตัวแดงก้อนครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวพ่อได้ครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่ครับผม
ลูกสติงเล201เนาะ
แม่นครับ
ของกามปูฟาร์มครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับบ้านเห็ดเขาได้พี่น้องนะเขาขึ้นนิดเดียวนะครับเขาขึ้นนิดเดียวนะครับเอาส่วนสูงนี่130บวกครับพี่น้อง
ทะเลเขาครับ ที่ แม่นครับ 135 ครับ
135 บุละ นะครับก็เป็นบ้านเฮาเอิ้นตีกระทบเนาะ
แม่นครับ
ส่วนสูงกับมาเร็ว นี่ครับผม สีดีนะครับ
แม่นครับ
แดงบดนะครับพี่น้องไปหางัวสาวกระดูกกระเดี่ยวคอขาดีนะครับบ่เป็นงัว นะครับบ่เป็นพันธุ์ลูกไทยลูกผสม
แม่นครับ
ตัวนี้เนี่ยติดกระทบนี่ถือว่าใหญ่นะครับพี่น้องเต็มสาวนี่ผมว่า155มีแน่นอนสาวตัวนี้นะครับผม
แม่น แม่นครับ
เอาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้22,000ครับ
20,000กับอีก 2,000 ได้งัวสาวลูกสติงเล่201อายุของเขาเจ้าเดือนครับ
แม่นครับ อายุได้ปีนึงพอดีครับ
ครบขวบปีพอดีนะครับพี่น้องขวบปีพอดีไปหางัวสาวแดงโบดขอขาดีนะครับเลี่ยมโตสวยพี่น้องเบิ้งนะครับลูกสติงเล่201เบิ้งเม็ดสีพี่น้อง
แม่นครับ แดงเข้มครับ
20,000 กับอีก
2,000 บาทครับ
2,000 บาทครับพี่น้องหรืออยากเอาตัวคู่ไปก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
มันอยู่ผู้เดียวอาจจะเหงานะครับมาเอาคู่กันไปก็ได้
แม่นครับ
ตัวนี้กับงัวสาวคือกัน
หัวสาวน้อยครับ8 เดือนครับตัวนี้
8 เดือนนะครับตัวนี้เป็น นะครับบ้านเฮาเอิญติดเครื่องอมเนาะ
แม่นครับ
เครื่องอมนี่นะครับ บ้านเฮาเอิญเครื่องอมดำแดงตะวาเนื้อโตเพิ่นดีด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับ
ลูกสาวพริกแดง SK 581 นะครับเนื้อหนังโครงสร้างดีอายุเพิ่ง8
แม่นครับ
เดือนเนาะ
แม่นครับ8 เดือนครับ
8 เดือนส่วนสูงกับเล่าดันดัน
130นี่ครับ
เอาดันดัน130เนาะ
แม่นครับ
เปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผม
เปิดได้17,000ครับตัวนี้
17,000 บาทครับพี่น้องเอาตัวนั้น2นิดๆตัวนี้ 17,000 เอาจับคู่ไปอยู่น้ำกันนะครับหญ้าหลายๆมาเอาไปปล่อย
แม่นครับ สองตัวยังไม่ถึง40,000 เลยครับนี่
พ่อได้ <laughs> เอาพ่อได้งัวได้ไปกินหญ้าครับพี่น้อง
แม่นครับ
จังไดสิ่งมีชีวิตก็คือใหญ่ไปหนาอยู่แล้วพี่น้องเห็นเนาะช่วงนี้หนาฝนหญ้าหลาย เอาฉีดยาฆ่าหญ้าพ่นยาหรือตัดถิ่มเนี่ยเสียดายคิดพ้อโอ้ยยังมีงัวมากินหลักหมื่นกว่าก็มีครับพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงเอานะครับพี่น้องผู้เบิ่งคลิปแล้วมักสนใจฝ้าวโทรมาครับพี่น้องเบอร์โทรผมขึ้นให้นะครับผมเอาบริการส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับต่อไปตัวสุดท้ายครับพี่น้องบาดนี้ไผกำลังหางัวสาวมักสดมักสวยทับไว้ให้เรียบร้อยนะครับอยากได้ไปรุ่นเอาสำหรับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอานะครับส่วนสูงเป็นร้อยเท่าไรครับ
154 55
154ถึง155เป็นวัวสาว
แม่นครับ
ทับเรียบร้อยนะครับรอบนี้ใส่พ่อได้ก็ครับ
แม่นครับ ใส่ช็อกโกแลตครับรสตัวทองครับ
ใช้ รอตรวจท้องนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวนี้ก็สำหรับผู้เบิ้งคลิปนะครับผมตัวนี้เพิ่นล่อหมอมาตรวจท้องนะครับพี่น้องนะครับช็อกโกแลต UNC 17ทับไว้ให้เรียบร้อยรอตรวจท้องเอาส่วนสูงกับแจ้งไปเรียบร้อยตอนนี้ผมมีอย่างบอกนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาสวยๆแบบนี้ไผหางัวสาวครับพี่น้องนะครับผมเลี้ยงงัวหน่อยอาจจะได้ผสมซะเลี้ยงงัวสาวทับให้เรียบร้อยแบบนี้มีแต่เอาไปรุ่นเอาหยาได้หลายเมาไปกินหยาครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป39,000 บาทครับ
39,000 บาทครับพี่น้องกับสวยๆแบบนี้สำหรับขอหอยไวกิ้งเด้อครับพี่น้องมักสนใจนะครับผมทักทายเพิ่นมาได้ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นงัวสาวนะครับหรือมักแม่ลูกหรือมักสาวน้อยคาบ่หลายนะครับเอานั่นครับหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับ20,000นิดๆก็มีครับพี่น้องหรือมักฟาเฟรมใหญ่ๆหัวโหลดแต่ต้นคลิปครับพี่น้องมักสนใจอีกหนึ่งข้อหนึ่งฟาร์มฝากไว้ครับพี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวอีสานเฮาพาไปเป็นของดีทุก EP ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรติดต่อ นะครับผม ฝากไว้ให้พี่น้องจังหน่อยครับผม
087ครับผม2378145ครับผม
ครับผม
Facebook กับหอยไวกิ้งว่างามน้ำดำครับผมฝากติดตามเพจไว้กับ CTD Farm ครับผม
ครับผมเอา
ผู้ใดอยากว่าเบิ่งว่าตัวจริงกาอยู่บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเอา
เขามาเรียนน้ำเบิ่งได้ครับ
นะครับผมเจ้าของเป็นทรงหัวเองเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ได้เห็นหน้าค่าตาพูดปาพูดคุยกันแน่นอนนะครับฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมีผู้น้อยใหญ่มากก็เลี้ยงยากเบิ่งยากเอามาเถิดเอางัวตัวเมียไปเลี้ยงเอาแม่ลูกก็ได้ครับพี่น้องเอามาตีราคาว่ากันนะครับ add ไลน์เบอร์โทรเพิ่งขึ้นมาก็ได้นะครับสำหรับพี่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับกดติดตามช่องลูกข้าวเหนียวอีสานมาจักหน่อยนะครับมีคลิปใหม่ๆพี่น้องเขาได้ชมทุก EP ทุกอาทิตย์นะครับผมเอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วครับผมสวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ